สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่บิ๊กซีบางพลีค่ะ เราจะมางานรับบัวกันนะคะ เขาบอกว่าหนึ่งเดียวในโลก เดี๋ยวมารอดูซิว่าแตกต่างจากที่อื่นไหม นะคะ signature ของที่นี่เดินข้ามเรือแบบนี้ค่ะ เมื่อกี้ค่าข้ามทางมาคนละ2 บาทนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดร้อยปี ปุ๊บ เดินต่อ ข้ามสะพานไม้แบบนี้ น่ากลัวมากเลย แล้วเมื่อวานดูหนังผีมา เจออีกแล้ว เจอร้านกล่องจุ่ม
กลับไปโชคดีเรียนเก่งเรียนเก่งของเราจังหวัดไหน
โอ้ยเหงื่อ คนเยอะมาก สู้ไม่ไหว มาหลบในห้องน้ำก่อน
โอ้จะสิงอยู่แล้ว
บรรยากาศภายในโบสถ์นะคะ ตกแต่งได้สวยงามมากค่ะ ด้วยดอกไม้ ไปกันต่อค่ะ จะพาไปลุยตรงที่มันไม่มีคน คือว่าวันนี้นะคะ คนเดินเยอะมากๆเลยค่ะ เราสู้ไม่ไหวนะคะ เราก็ทำได้แต่เดินแอบๆตรงที่มันไม่ค่อยมีคนนะคะ พอเราเดินมาสักพักนะคะ ก็เจอสิ่งนี้เลย มันเป็นโซนเครื่องเล่นค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง บอกได้คำเดียวเลยนะคะว่าโอ้โห มันว้าวมากๆเลยค่ะทุกคน มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านผีสิง จานกระเด้ง ชิงช้าสวรรค์ ม้าหมุน ปลาหมึก เฮอริเคนอะไรเงี้ย มีหมดทุกอย่างเลยค่ะ และเดินไปเดินมานะคะ ก็วนมาเจอกล่องจุ่มอีกแล้วค่ะ ท่องไว้ในใจเลยนะคะว่าดูเฉยๆห้ามซื้อ ดูเฉยๆห้ามซื้อ และตอนนี้นะคะเราก็มานั่งสงบจิตสงบใจดูเรือหางยาวก่อนนะคะ เราต้องไม่ซื้อกล่องจุ่มค่ะ วันนี้ต้องไม่มีกล่องจุ่มกลับบ้านโดยเด็ดขาดค่ะทุกคน และนี่นะคะก็เป็นเรือที่เขาจะใช้ในพิธีโยนบัวค่ะ ในวันที่ 16 ค่ะ แวะชมความสวยงามของเรือในพิธีกันแล้วนะคะ ก็มาลุยกันต่อค่ะ เอาจริงๆนะเขาใช้คำว่าหนึ่งเดียวในโลกได้ค่ะ ไม่ติดเลยค่ะ เพราะคนให้ความสนใจเยอะมาก อ้าวแล้วอยู่ดีๆมาโผล่ที่นี่ได้ไง ท่องไว้เลยค่ะ ซื้อเลยไม่ต้องดู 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 โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็โดนกล่องสุ่มตกไปอีกแล้วค่ะ หมดตังค์แล้วกลับบ้านได้